ต่างวิงวอนอ้อนรักพรอดพรำ รักแสนหวานฉ่ำ พี่จูบมัดจำตลอดทั้งคืน กอดนวลไว้แนบใจฝังกายระรื่น ไออกอุ่นหนุนรักชื่น พี่กอดควันยืนไม่จางห่างน้อง จะมีใครที่ไหนกันเล่า สวยงามเกินเจ้า พี่เฝ้าเล้าโลมชมนิ่มเนื้อทอง สุดจะสรรเนินทันเจ้างามขาวผ่อง ดังหนึ่งพิมพ์ยามยิ้มมอง สวาทรักปองน้องนางน่าชม จวนแจ้งแล้วนา เดือนตกจะลับตา นกกาต่างกูหาคู่พิรม นกกูพี่กอดเจ้าไว้ไม่ให้ระทม สองเราต่างเฝ้าเชยชม จนสิ้นแสงโคมแห่งจันทร์ พี่ต้องลาก่อนฟ้าสว่าง น้องนวลแนบนาง เฝ้าจูบสองปางเพื่อฝากสัมพันธ์